สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผมพี่น้องครับ เขยดอยแซ่บนัวมาล่ะครับ
ค่ะ
พี่น้องครับผม ครับผมพี่น้องมื้อนี้
เจ้า
ตำบักหุ่ง
เจ้า
แกงหน่อไม้
กับ เจ้า แกงหน่อไม้นะเจ้า
ผักแกม ผักกระถิน แกมตำบักหุ่งพี่น้องครับผักกันกอง อันนี้ผักหยังผักออบแอบ
เจ้า
ผักหยัง
บ่รู้เนาะ
แล้วก็ผักแว่นครับผมพี่น้อง
<laughs> กำลัง
แตง ครับผมมาครับพี่น้องข้าวเหนียวด้านล่าง
เจ้า
เสียงอาจสิเปลี่ยนเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับผม
เจ้า
บ่สบายครับเมื่อคืนนี่ฝนตก ว่าสิไปไต่กบไต่เขียดเมียก็บ่ให้ไปเขียดให้เมีย <laughs> เขียดให้เมีย บ่ได้ไป
ขนาดว่าฮื้อไปนะเจ้า ยังบ่สบายเลยเจ้า
เป็นไข้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
ถ้าฮื้อไปนี่ จะเป็นจะใด
คันไปบ่คันไปย้านไปตากฝนย้านบ่เป็นไข้อยู่พี่น้อง
เจ้า มามาเจ้า มากินด้วยกันเจ้า
มาครับพี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่น้ำปูด้วยนะเจ้า อืม ลำขนาดเจ้า แกงหน่อไม้
ปวดหัวจี๊ดจี๊ดเลยพี่น้อง ไข่แตก จักสิกินได้ส่ำใดล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> คืออยากไปเบิดซุอย่างพี่น้องแต่ว่ามันบาดกินก็บ่แซ่บ เป็นไข้เนาะครับพี่น้องมัน
มันปวด ตัวนะเจ้า ปวดเมื่อย
ปวดนำตนนำโตพี่น้องครับ เพลียลอย <laughs>
ผักอันนี้ น้องมาเพจกำลังเกยหันนะเจ้า บ่รู้ว่าเขาฮ้องหยังเจ้า
กินกับแกงหน่อไม้แซ่บพี่น้อง
เจ้า
ผัก อยู่นำไร่นา มันสิมียามนี่แหละยามฝนหน้าฝน
เจ้า
แต่เบิ่งทรงมันคล้ายๆผัก คล้ายๆทรงคือผักกันจอง
อืม
คล้ายผักกันจองผักกันจองน้อย <laughs> ขออนุญาตใส่มือเด้อครับพี่น้องจุ่ม
ลำขนาด แต่คืนฝนตกหมดคืนเจ้า
ฝนตกแฮงพี่น้อง
เจ้า พายุเข้านะเจ้า
ขมปาก กินอิหยังก็มีแต่ขมปาก
แซ่บเนาะ
คำใหญ่ๆ เพื่อส่วง เผ็ดๆ พี่น้อง
เหมาะขนาดเจ้า แกงหน่อไม้
แซ่บบ่
อืม
<laughs> แกงหน่อไม้นี่พ่อเป็นคนแกงพี่น้อง
เจ้า
เซหมา หมาเซ คาบปากผู้ขาไปแล้วเด้อบาดนี้ โอ้ย หมาเอ้ย
หมาน้อยเจ้า
<laughs> ก่อนสินั่งกินกับถืกแสไปเลยพี่น้อง ผู้ละเทื่อ สามตัว ไปเอาลูกมาพี่น้อง
เจ้า
ใช่ให้
ให้นะเจ้า
<laughs> แม่
มาอยู่
แม่เอาให้ว่าหั่นน่ะ ครับผม กินแตง แกงหน่อไม้ที่เด็ดขนาดพี่น้อง ใส่ผักกะแยงหอมหอม แต่ว่าทอฟฟี่เป็นคนเหนือ เพิ่นอาจสิบ่ค่อยมักผักกะแยง เพราะมันเหม็น
เจ้า แต่ใส่น้ำปูด้วยอะลำเจ้า ตอนน้องหมาก็ซื้อมาตวยเจ้าน้ำปู <laughs> กินแตงเหรอครับ ครับผม
ปูดองพี่น้องครับ
ตำมะเต็ดกับเผ็ดเนาะเจ้า <laughs> แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน แต่กะลำเจ้าเข้ากันขนาด
โอ้ <coughs> สุดยอด
เจ้า กำนี่ไง
เล็งแต่ตำบักหุ่งทั้ง เพื่ออย่าให้มันส่วงพี่น้องครับ รู้สึกแสบท้องแล้วล่ะ
ไปไหนครับลูก
มื้อนี้กินอยู่บ้านอยู่เฮือนครับผมพี่น้อง
เจ้า
อยู่หน้าบ้าน ธรรมดาแกงหน่อไม้มันต้องไปกินอยู่นา
แต่ฝนตกนะเจ้าก็เลยบ่ไปกัน
<laughs> ว่าสิแซ่บๆ จักบาทพี่น้อง แต่ว่าผิดแต่บ่สบาย เป็นไข้ กินหยังก็ขมไปเบิดพี่น้องครับ
แกงหน่อไม้นี่ลำขนาดเจ้า <laughs> มักขนาด
พุ้นละครับพี่น้อง เบิ่งผู้เพิ่นกินแซ่บ <laughs> มาเป็นตัวประกอบซื่อๆ มื้อนี้ ขมปากปวดหัวขึ้นเทื่อละบาดเทื่อละบาดพี่น้อง ครับผม โอ้ เอาอ้วน เอา สุดยอดแล้วเนาะ ผัก
โอ้ย
ผักกะจุใจ
ตึงเผ็ดตึงฮ้อนเจ้า
<laughs> ครับผม โอชินกินไหม กินส้มตำไหมลูก ส้มตำไหมครับ ส้มตำ <laughs> ถืกฝนมื้อเดียว บ่ได้ตากคักซ้ำ อากาศมันเปลี่ยนบ่ฮะ แพ้อากาศเนาะ
เดี๋ยวฝนก็ตก เดี๋ยวก็ฮ้อนนะเจ้า เดี๋ยวก็แดด
ปีละเทื่อพี่น้อง เป็นไข้ ปีละเทื่อ แต่ว่าบางปีก็อยากเป็นดนแหน่ เป็นอาทิตย์กว่าๆ พุ้นแหละครับพี่น้อง จั่งสิเซา
เจ้า ลำก็ลำ เผ็ดก็เผ็ดนะเจ้า
หัวฮ้อนกับเผ็ดบวกกันเนาะ
เจ้า
ให้อยู่ข้าวเหนียวก็เย็นเย็นแล้วพี่น้อง <laughs> ครับผม อิ่มแล้วบ่
เจ้า ไปแล้วเจ้า
ไปแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ <laughs> อิ่มเองเป่ง ครับผมเขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้องครับ
เจ้า
ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม
เจ้า
ครับผม ถ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์เขยดอยนำแหน่เด้อครับผมพี่น้องครับ
กดซับสไครบ์ด้วยนะเจ้า
ครับผม มื้อนี้เขยดอยกับทอฟฟี่ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับก่อนน้องชิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย